ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเช่นเคยมิสเตอร์ชาตุ Channel นะครับโอเคครับในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการปรับ หรือว่าตั้งค่าตัว Crosshairs หรือว่าตัวกากบาทของเรานั่นเองนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือหลังจากที่มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ คอมเมนต์มาถามว่าถ้าเราต้องการที่จะปรับสีนะครับตัว Crosshairs แล้วก็ปรับความยาวของ Crosshairs เนี่ยมันสามารถทำได้ไหมนะครับก็คือ ถ้าเป็นเพิ่งเริ่มเขียนหรือว่า มือใหม่ก็ยังที่จะไม่รู้ตรงที่การตั้งค่านะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เขียนมานานแล้วก็จะรู้นะครับก่อนอื่นนะครับก็คือให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรม Autocad ขึ้นมานะครับ ในส่วนของผมนั้นก็จะเป็น Autocad ในส่วนของเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าต่างการเริ่มเขียนงานนะครับก็คือ จะเป็นอย่างนี้นะครับ default ปกติของ Autocad ให้มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาเริ่มวิธีการ ตั้งค่ากันเลยนะครับก็คือให้เราทำการคลิกขวานะครับคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ แล้วไปที่คำว่า Option นะครับก็คือล่างสุดเลยแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งที หลักๆเลยก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมา เปลี่ยนสีแล้วก็ปรับความยาวนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเราไปปรับสีนะครับก็คือเปลี่ยนสีของตัว Crosshair ก่อนนะครับให้เรามาที่ แท็บ Display ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ Display แล้วก็เลือกมาที่ตรงคำว่า Color นะครับอ่า พอเราคลิกตรงคำ Color เสร็จนะครับมันก็จะมี Drawing Window Color โผล่ขึ้นมาให้เรา ตัวนี้ นะครับให้เรามาดูตรงคำว่า Interface Element นะครับตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถทำการ เลือกนะครับแล้วก็เลือกสีนะครับซึ่งขวามือเนี่ยก็จะมีให้เราทำการ ปรับหรือว่าเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการนะครับซึ่งเราก็ดูชื่อว่าชื่อตรงนี้มันคืออะไรแล้วเราก็ทำการปรับสีตรงนี้ตามที่เราต้องการนะครับ เรามาดู ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น Uniform Background นะครับ Uniform Background ก็คือจะเป็นพื้นหลังตรงนี้นั่นเอง อ่าเราดูในเราดูใน Preview นะครับเราก็จะพบว่าพื้นหลังตรงนี้ของเรามันเป็นสีดำ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บเพราะฉะนั้นเจ้าตัว Background ของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับตัวนี้ครับก็คือตัวที่เราต้องการเปลี่ยนก็คือตัว Crosshair ตรงนี้ให้เพื่อนคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับพอเพื่อนคลิกซ้ายหนึ่งทีเนี่ย เราก็จะพบว่า ค่า default color ของตัว crosshair เนี่ยก็คือจะเป็นสีขาว ก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือ การที่เราทำการเปลี่ยนสี crosshair เนี่ยก็คือ หลายๆท่านก็อาจจะใช้สีขาว แต่ผมนั้นก็คือจะเลือกใช้ที่มันมีสีที่โดดเด่น ต่างจากงานของเรา สีที่โดดเด่นที่ผมที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ผมเลือกสีแดง เพราะนั้นตรง preview ด้านล่างนะครับ ก็คือตรง crosshair ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ พอเราได้ตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกด apply แล้วก็กด close ไป แล้วก็ปิดตรงนั้นไป เดี๋ยวเราลองไปดูสีตรง crosshair ว่ามันเปลี่ยนเป็นสีแดงตามที่เราได้ทำการเปลี่ยนไปไหม เรากด apply ก่อน แล้วเรากดโอเค เราก็จะพบว่าไอ้ตัว crosshair ของเราเนี่ย เดิมมันเป็นสีขาวนะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นสีแดงเรียบร้อยตามที่เราต้องการ โอเคนะครับ อ่าเพราะนั้น สีเราเปลี่ยนไปเรียบร้อย ทีนี้เราจะเปลี่ยนความยาวของตัว crosshair หรือตัวกากบาทของตัวนี้นะครับ ก็คือให้เราไปที่เดิม นะครับทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างนะครับ แล้วเลือก ตรงคำว่า Option คลิกซ้ายหนึ่งที หน้าต่าง Option ก็จะเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราไปที่เดิมนะครับ ก็คือตรงแท็บ Display ตรงนี้ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ มาตรงคำว่า Crosshair Size ตรงนี้ ตรง Crosshair Size ตรงนี้ก็คือพูดง่ายก็คือเป็นขนาดของ กากบาทนั่นเองนะครับ ก็คือถ้า เป็นในความ ถนัดของผมนั่นก็คือผมที่จะเลือกใช้ค่าที่อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือขนาดเต็มหน้าจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ก็คือลองปรับดูแล้วกันนะครับ ก็คือให้มีความเหมาะสมให้มันถนัดกับ มือของเรา แต่ผมเลือกที่จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ พอเราปรับตรงนี้เสร็จนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกด apply ตรงนี้นะครับ กด apply นะครับนำไปใช้นะครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับไอตัว crosshair ของเราเนี่ยความยาวก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากเดิมนะครับก็คือจะมีความยาวอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ผมก็ปรับให้มัน เต็มหน้าจอเลยก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่า ตัว crosshair ปรับความยาวแล้วก็เปลี่ยนสีตัว crosshair นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ก่อนลาวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องของผมด้วยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ